จังหวัดกระบี่เอาจริงนะคะ ร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษค่ะ กรมการปกครองลงพื้นที่เปิดปฏิบัติการป่าลั่นคลองสองน้ำบุกจับ 2 บ่อนใหญ่ค่ะ รวบเจ้ามือแล้วก็นักพนันได้กว่า 65 รายค่ะ นายอัศสิทธิ์สัมพัฒนรัตน์ค่ะอธิบดีกรมการปกครองได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง ร่วมกับจังหวัดกระบี่ได้เปิดปฏิบัติการป่าลั่นคลองสองน้ำหลังได้รับเบาะแสในเรื่องของการร้องเรียนว่ามีการลักลอบเปิดบ่อนทำลายหลายแห่งนะคะ ในพื้นที่ของอำเภอเมืองกระบี่และในพื้นที่ของอำเภอปลายพญาจังหวัดกระบี่จึงได้มีการส่งชุดสืบสวนเข้าตรวจสอบพื้นที่ทั้งสองพื้นที่เลยค่ะ เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้ก่อนที่จะมีข่าวดราม่าในสื่อสังคมออนไลน์ว่ามีการเปิดบ่อนกลางสวนปาล์มในพื้นที่ตำบล
เขาต่อ
เขาต่อนะคะปลายพญาซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ชุดสืบสวนอยู่ในช่วงของการวางแผนจับกุมในพื้นที่ โดยจากการตรวจสอบค่ะก็พบว่าบ่อนดังกล่าวนะคะ ยังคงให้บริการอยู่ก่อนที่วันรุ่งขึ้นค่ะ ก็จะหนีย้ายไป แต่ในขณะเดียวกันนะคะ อีก2บ่อนในพื้นที่ของอำเภอเมืองกระบี่ก็ยังคงเปิดให้นักพนันเข้าเล่นกันอย่างไม่สะทกสะท้าน ทางชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง จึงได้มีการวางแผนจับกุมบ่อนพนันทันทีค่ะ โดยสามารถจับกุมเจ้ามือและนักพนันรวม 65 ราย เงินสดของกลางกว่า 500,000 บาท แล้วก็มีเงินหมุนเวียนนะคะ วันละ 1 ล้านบาทค่ะ ก่อนที่จะนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองกระบี่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ